ไปบนที่ที่จังหวัดลำพูนแบบเป็นกู่ช้างอยากมีพลังเหมือนช้างอะไรเงี้ยก็ไปอยู่ไปวัดพระธาตุดอยคำก็เห็นเขาบนบนกันโหดอกมะลิเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสักหน่อย เหมือนถอดหน้ากากคือเราสิบสี่เท่าอ่ะแล้วแต้มเดียวอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ก็โดนใบแดงไปสามแต้มแล้วก็คือถ้าพี่ออกก่อนพี่ก็แพ้ถ้าพี่ช้าหน่อยพี่ก็แพ้ เรื่องความสวยความงามนี้ยอมรับเลยอะค่ะเพราะว่าเป็นคนที่แบบเหมือนจะขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องส่องกระจกทำผมละต้องทำยังไงให้มันแบบสดใสอย่างเงี้ยตื่นถ้าว่าเราแข่งเสร็จเราเปิดหน้ากากแบบนักข่าวต้องถ่ายเราแน่ทุกวันนี้พี่ไม่เคยคิดว่าพี่ด้อยค่าพี่คิดแค่ว่า พี่อะใช้ชีวิตได้ดีที่สุด กับคนคนหนึ่งที่เกิดมาในประเทศไทยแล้วค่ะแววสายสุนีจนะนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทยค่ะ วันนั้นน่ะจำเหตุการณ์แบบ ความรู้สึกของตัวเองนะคะวันที่ที่แบบแข่งแล้วมันสูสีกันมากค่ะตอนแรกก็รู้สึกหวั่นเหมือนกันตั้งแต่แบบเรื่องแรกตั้งแต่แรกก็ตื่นเต้นแล้วก็เครียดแล้วก็กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมัน มันเหมือนวันนั้นน่ะพี่ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าคลิกตัวเองได้ยังไงที่แบบตั้งสติเหมือนถอดหน้ากากคือเราสิบสี่เท่าอ่ะแล้วแต้มเดียวอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ก็โดนใบแดงไปสามแต้มแล้วก็คือถ้าพี่ออกก่อนพี่ก็แพ้ถ้าพี่ช้าหน่อยพี่ก็แพ้ แต่มันมันเหมือนเรา คือพี่บอกกับตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนแข่งขันพี่รวบรวมสมาธิแบบเหมือนเราสวดมนต์เราตั้งสติตั้งแต่แรกว่าเราต้องต้องเจออุปสรรคอะไรเราต้องผ่านให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเอาเรื่องที่เราแบบตั้งสมาธิแล้วสวดมนต์ตั้งแต่วันก่อนแข่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นก็เลยแบบถอดหน้ากาก แล้วก็นิ่งแล้วก็ตั้งสมาธิแล้วก็ใช้สติ มันก็เลยทำได้ค่ะวันนั้นก็เลยทำให้ วันที่พี่ชนะวันแรกนั้นค่ะคือสติล้วนๆสมาธิล้วนๆนะคะเดิมตั้งแต่แรกที่ที่ความคาดหวังอะยังไงตอนแรกเราคาดหวังว่าเหรียญทองแต่เราคาดหวังแค่เหรียญเหรียญเดียวเองอะค่ะแล้วก็มันเป็นไปได้ยากมากค่ะที่จะได้สามเหรียญทองของดาบมีมีอยู่สามประเภทก็คือวันแรกที่แข่งก็คือเซเบอร์วันที่สองฟอยล์วันที่สามเอเป้ค่ะก็คือกลับมามีคนตั้งฉายาให้ราชินีฟันดาบก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจและที่สำคัญที่สุดอะเหมือนนักข่าวถามว่าทางทาง คนไทยอะพูดถึงคุณยังไงเราบอกว่าคนไทยบอกว่าเราเป็นราชินีฟันดาบเขาบอกว้าว amazing อะไร the queen อย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกในในส่วนตัวของเรายังภูมิใจต่างชาติรู้เขาก็ยิ่งแบบ ภูมิใจแล้วก็เลยภูมิใจมาก
เรามีวิธีที่จะแบบว่าดูแลตัวเองยังไงบ้างคะเรื่องความสวย
อา เรื่องความสวยความงามนี้ยอมรับเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบเหมือนจะขึ้น อย่างเงี้ย เราต้องส่องกระจกทำผมแล้ว จะต้องทำยังไงให้มันแบบสดใส อย่างเงี้ย ตื่น ถ้าว่าเราแข่งเสร็จเราเปิดหน้ากากแบบนักข่าวต้องถ่ายเราแน่ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือจริง ๆ แล้วดูแลตัวเองด้วยสุขภาพจิตด้วยอะค่ะ และสุขภาพร่างกายด้วย อย่างเงี้ยค่ะ เพราะพี่มองว่าถ้าเราปล่อยทำให้ ร ตัวเองโทรมอะ แค่เราดูกระจกเราไม่สดชื่นไงคะ แบบบอก ปลอบตัวเองอะค่ะ ก็เลยแบบดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพเป็นหลัก แล้วก็สุขภาพจิตด้วย อย่างเงี้ย พยายามไม่ให้ตัวเองเครียด พอเครียดเมื่อไหร่มันจะรู้เลยว่ามันอะไรจะเข้ามาด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจอะค่ะ อาหารการกินก็มีส่วนค่ะ พี่แววก็จะพยายามควบคุมน้ำหนักตัวเองไม่ให้มากเกินไป เพราะว่ายิ่งอายุ ห้าสิบ อะคุมยากมาก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่องอาหารการกินก็กินทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ก็จะแบบลดอาหารมื้อเย็นลง อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ไม่ ไม่ ไม่มีไขมันเยอะ เพราะว่าเรา ระบบเผาผลาญเรามันหายไป อย่างเงี้ยค่ะ
พี่เราดูเหมือนไม่ใช่คนอายุห้าสิบอะ
อืม ก็มีคนบอกอยู่นะคะ <chuckles> แต่แววก็ ก็ดีใจนะคะที่คงสภาพตัวเองมาถึง ห้าสิบ เป็นประมาณนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่บอกดูแลเรื่องสุขภาพจิต อาหารการกิน แล้วก็ใช้ครีมบำรุง
แล้วมีไปมูที่ไหนบ้างไหมคะ
พอดีมันมีช่วงที่นานไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็กลับไปเชียงใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ คุณยายก็เลยชวนไปวัด อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นไปวัดพระธาตุดอยคำ ก็เห็นเขาบน ๆ กัน โอ้โฮ ดอกมะลิเต็มไปหมด อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ อืม สักหน่อย อย่างเงี้ย ปกติก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เคยบนที่ไหนอะค่ะ ส่วนมากคุณยาย อะไรอย่างเงี้ย น้อง คุณพ่อไป อย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวไม่ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกแบบ เออ สักหน่อย <chuckles> สักหน่อย เพราะว่าแบบอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เรา และยายก็จะได้แบบ เออ แบบมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็ ก็ พี่ก็เลยไปนิดหนึ่งที่พระธาตุดอยคำ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วบอกได้ไหมคะว่าขอพรหรือบนว่าอะไร
ก็ ก็ ก็บอกว่าเนี่ย ขอให้ได้เหรียญทอง อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้ก็จะมากลับมาถวาย อ่า ดอกพวงมะ เขาเรียกว่าพวงมาลัยมะลิ ใช่ไหมคะ ก็ หนึ่งหมื่น พวง อย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายอะก่อนแข่งก็นึกถึงท่านนะคะ มันเหมือนเรา เราเชื่อ เราเริ่มเชื่อแล้ว ก็ก่อนแข่งก็นึกถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็บนหลายที่ ก็ไปบนที่ ที่จังหวัดลำพูนแบบเป็นกู่ช้าง อยากมีพลังเหมือนช้าง อะไรเงี้ย ก็ไปอยู่ค่ะ ก็เหมือนแบบ อืม สักหน่อย <chuckles> แต่ทุกครั้งที่เราบนเราก็เหมือนอธิษฐานก่อนแข่งด้วยอะค่ะ พูดถึงช่วงวัยเด็กก็คือยากจนเลยค่ะ หลัง พ่อก็ไม่มีที่ไม่มีทาง อะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ อะไรอย่างเงี้ย ก็รับจ้างไปวัน ๆ อะไรอย่างเงี้ย บ้านก็หลังคามุงจาก สมัยก่อนมุงจาก แวว ช เอ่อ แววอาศัยหลังคามุงจากจนถึงอายุ สิบห้า เลยนะคะ เราใช้ชีวิตแบบนี้เลยค่ะตอนนั้น พอผ่าน เรื่องที่เราลำบากด้วยความที่เราเกิดมาแบบนั้น จนสุดท้ายเราดำเนินชีวิตแบบเหมือนเราผลักดันตัวเองดูแลครอบครัวกับพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยจนอายุสิบห้าเราก็เริ่มแบบเหมือนเป็นเสาหลักละเริ่มได้ทำงานละสิบห้าก็ทำงานละก็เลยได้ทำงานโรงงาน สุดท้ายเราก็เริ่มมีรายได้พี่เป็นเสาหลักใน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 ความเป็นพี่คนโตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จบแค่ปหกก็ไม่ได้เรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสอย่างที่บอกแบบมันฝ่าสุดท้ายก็ได้ไปทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนเริ่มดีขึ้นทำได้สองปีอะค่ะก็รถชนก็เลยเดินไม่ได้น่าจะเป็นรถยนต์ค่ะพี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ค่ะพี่กระเด็นออกจากรถหลังหักทับเส้นประสาททำให้เราไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตเลยวินาที <chuckles> เด็กอายุสิบเจ็ดพอตื่นขึ้นมาแล้วเวลาประมาณ สามสี่ เดือนรับรู้ว่าตัวเองไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตรับไม่ได้เลยค่ะแบบเสียใจร้องไห้เหมือนอยากตายอย่างเดียวค่ะมันเหมือนโอ้โหกว่าเราจะใช้ชีวิตมาถึงสิบเจ็ดปีอะมันหนักอยู่นะแต่พอเรามองอนาคตแล้วมันไม่มีอะไรทำให้เราแบบดีขึ้นเลยมันยิ่งลงดาวลงเราลงลงอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้แบบเป็นภาระของพ่อแม่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ชีวิตเราจะอยู่ไปทำไมอะไรตอนนั้นน่ะก็โชคชะตาจากชีวิตที่มันหนักสำหรับเราอย่างเงี้ยคือมันมีช่วงที่พี่ต้องกลับไปอยู่บ้านประมาณสี่ปีอะค่ะจากออกจากโรงพยาบาลแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มีปัญหากันสุดท้ายพ่อกับแม่ก็เลิกกันแล้วพี่ก็เหมือนชีวิตเราแบบมีทางตันถ้าเราอยู่ก็เป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสจังหวะชีวิตก็เลยได้มีโอกาสไปเรียนฝึกอาชีพเข้าใจสถานที่เนี่ยเป็นสถานสงเคราะห์เพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐที่สามารถกินอยู่ฟรีแล้วก็เรียนฝึกอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละจุดเริ่มต้นจากจากความรู้สึกที่ยอมรับความพิการของตัวเองก็ที่นั่นเพราะที่นั่นมีคนพิการหลากหลายประเภทอย่างเงี้ยค่ะบางคนตาบอดบางคนแขนขาขาดอะไรอย่างเงี้ยบางคนหูหนวกคือใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มันก็เลยทำให้ปรับแล้วจุดเริ่มต้นก็ได้เล่นกีฬาที่นี่อย่างเงี้ยเดิมก็เล่นบาสเกตบอลก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นมันเป็นจังหวะที่จะมีการจัดแข่งแข่งขันอ่าเหมือนไทยเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันเอเชียนเกมตอนนั้นต่อมาเขาก็ให้กีฬาเป็นเฟสปิกเกมเงี้ยค่ะพี่ก็เลยมีโอกาสได้ไปอบรมฟันดาบอะไรอย่างเงี้ยก็พอพอทีมบาสทั้งทีมไปอบรมอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็กลับมาเขาก็ให้ไปรายงานตัวติดทีมชาติเลยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นจังหวะที่สมัยก่อนก็ สังคมยังไม่เปิดกว้างแล้วคนพิการก็ยังไม่ออกมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็เลยหาคนพิการไม่ค่อยได้เยอะที่จะมาเล่นกีฬาอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็อบรมเสร็จก็เลือกเลยฟันดาบไม่เลือกบาสคนเดียวค่ะที่พี่เลือกตั้งแต่แรกนะคะคนที่มาอบรมให้เราก็คือโค้ชจากประเทศฮ่องกงอะค่ะเขาเจอพี่เขาพูดเลย พออบรมเสร็จเขาบอกว่าฉันจะเห็นเธอในระดับพาราลิมปิกแน่นอนเธอต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองค่ะไม่มีใครช่วยใช้ชีวิตด้วยตัวเองมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ ไม่มีใครช่วยเลยค่ะปกติเมื่อก่อน ขับรถด้วยตัวเองก็พับรถด้วยเองยกรถด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย จนน้องโตถึงให้น้องแบบฝึกน้องให้มาช่วยแม่เฉยจริงๆทำเองได้ ก็คือไม่มีปัญหากับการใช้ชีวิตค่ะเพียงแต่การใช้ชีวิตคือ สถานที่นั้นถ้าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็เลยมันใช้ไม่ได้เฉยแต่ถ้าสถานที่นั้นอย่างห้างสรรพสินค้ามีที่จอดรถคนพิการก็ใช้ได้ ไปไหนก็ได้จริงๆอ่ะก็ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วแววก็อยากให้มันดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าห้องน้ำก็ให้มีทุกชั้น ก็คือสำหรับคนพิการอย่างเงี้ย แล้วก็ปั๊มน้ำมันก็ให้มีทุกปั๊มไม่ใช่มีแต่ปตท.อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ โรงบริษัทต่างๆที่รับคนพิการเข้าทำงานก็เน้นที่สุดก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกและสำคัญที่สุดอ่ะก็คือทางเท้าตอนนี้ ประเทศไทยเริ่มแล้วค่ะเริ่มแบบมีทางเท้าแล้วทางเท้าก็คือฟุตบาทอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ต้องให้มีใครขายของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถปั่นออกกำลังกายได้ไปไหนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ประเทศไทยเรื่อง รถเมล์ก็ยังไม่ไม่ไม่ควบคุมอะไรเลยอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้มีบ้างเพราะว่าก็ยังมีน้องๆคนพิการเยอะแยะที่ต้องใช้อย่างเงี้ยค่ะสถานีรถไฟบางสถานีก็มีมีลิฟต์บางสถานีก็ไม่มีลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบ มีทุกที่แล้วก็ทางเท้าสำหรับคนพิการมีรถเมล์สำหรับคนพิการจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ให้สังคมเปิดกว้างแล้วก็ สำคัญที่สุดคือสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่จอดรถคนพิการเนี่ยอยากให้คนไทยบางคนนะคะมีจิตสำนึกนิดนึงว่า มันเป็นที่ของคนพิการนะอย่างเงี้ยถึงแม้คุณหาที่จอดไม่ได้คุณก็ พยายามหาให้ได้ไม่ต้องมาใช้ที่จอดรถคนพิการอะไรอย่างเงี้ยความคิดของพี่เนี่ยปัจจุบันนะยิ่งวันนี้แล้วใหญ่เลยจริงๆแล้วอ่ะความคิดบอกว่าตัวเองด้อยค่ามันหายไปนานแล้วค่ะหายตั้งแต่ใช้ชีวิตมาใช้ชีวิตตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้วว่าชีวิตของเราด้อยค่ามันหายไปนานแล้วค่ะยิ่งตอนนี้นี่หายไปเลยสนิทเลยค่ะทุกวันนี้พี่ไม่เคยคิดว่าพี่ด้อยค่าพี่คิดแค่ว่าพี่ใช้ชีวิตได้ดีที่สุดกับคนคนหนึ่งที่เกิดมาในประเทศไทยแล้วค่ะใช้ชีวิตที่ไม่ได้แบบเบียดเบียนใคร ใช้ชีวิตที่ ดูแลครอบครัวแล้วก็ เหมือนเราไม่ได้แบบเป็นภาระใครเลย สังคมเราก็ไม่เป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะ แถม เหมือนได้ดูแลด้านสังคมด้วย ก็เหมือนทำให้หลายๆคนมีกำลังใจและใช้ชีวิตต่อได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าใช้ชีวิตที่ ที่ดีแล้วไม่ได้เป็นภาระไม่เป็นอะไรไม่ด้อยค่าตัวเองเลยค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ